สวัสดีทุกๆคนนะฮะ ก็อยู่กับช่อง NMJB นะฮะ วันนี้มาอัปเดต Snowman หลังจากเราลงคลิปไปแล้วเมื่อวันที่ 25 เนาะ ปั้น Snowman ที่ 25 เสร็จไปเล่นที่เรียบร้อย ในวันนี้เราก็อยู่กับแม็กนะทุกคนนี่ เห็นปะวะ อยู่นั่นแหละ <laughs> อยู่นั่นแหละ
อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยว ไปดู Snowman ดีกว่า ไป นี่ครับทุกคน Snowman อยากเห็นยังอยากเห็นยังอยากเห็นยัง
อยากเห็นยัง
นี่
นี่
โอ้โห ไม่มีชิ้นดีเลย นี่นะทุกคนเหลือแต่หัวเนี่ยที่มีชิ้นดีนะ
แต่มันแข็งอยู่นะ
แห้งแล้วมันแข็งไง
อืม
คิวอยากเห็น snowman พี่ไหม
คิว
<laughs> นี่ทุกคนกำลังเครียดกับการต่อเลโก้
เครียดอยู่เครียดอยู่
เรามาดู snowman เนี่ยทุกคนมันพอมันแห้งแล้วมันแข็งนะมัน
มันแข็งมาก
เนี่ยเดี๋ยว เนี่ยมันแข็งนะบีบไม่แตกเลย
แข็ง แตก
<laughs> อันนี้แตกเหรอ เป็นไง snowman ที่เราพยายามปั้นมาตั้งนาน
มันก็แตกจนได้ มันไม่แข็งแต่แรกอ่ะมันก็เลยแตกเงี้ยอืม
เนี่ยทุกคนตัวมันเนี่ยเห็นปะ
มันละตัว
เห็นไหมเห็นตัวไอ้แข็ง
เนี่ยดูเลย
<laughs> ตอกดังปักปักปัก
เออแข็ง
แต่หัวเนี่ยหัวเนี่ยแข็งจริงๆนะ
เนี่ยหัว
ตั้งแต่วันแรกเลย
ตาก็อยู่ในนี้แหละ นี่คือกระดุม
ตัวลำตัวนะทุกคน
เออแข็งหมดแล้ว นี่เยอะมากแค่นี้แหละ
ไม่มีอะไรมากก็มาอัปเดต snowman ที่มันพังไปแล้ว
อัปเดต
นะทุกคนนะ แล้วปิดคลิปให้ด้วย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเจอกันคลิปหน้าทุกคนไปละบ๊ายบาย
ไป